เนี่ย
ปกติไอ้ท่านอะไรเอ้า เอ้าจะขับเหรอ พี่เราเขา setting อยู่ ทำไมบ้านเล็กๆแม่งของดีกว่าบ้านใหญ่ๆวะ หมู่หมู่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ย เฮ้ย อาร์เชอร์คิง มายิงคนอินเดียน่ะ
เฮ้ยคนแล้วนะ
ไม่ธงอินเดียเฉย
โอเค
จิ๊กซอว์เล็งอยู่กัด
เออ
เฮ้ย
ถอยแล้ว
บนบนบ้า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 นเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยแม่งซ้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยนอนงูอยู่พี่โคตรนิ่งเลย โอ้ ไอเว
ลองจิ๊กซอว์ลองจิ๊กซอว์
นอนนิ่งเกิน ของบาร์กี้ข้างบนพี่
ตาเซีย
บาร์กี้นะบาร์กี้นะ
ตาเซียหมดตาเซียหมด
สวยสวยสวย สวยสวยสวย
ดีไหมตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้ว
เช็คเช็ค buggy ก่อนเช็ค buggy ก่อน หัวเม็ดนะ
พี่ยิงไม่ได้ผมติด
เจ็บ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 หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย พูดที่น่า
เอากันไม้ชนไหม
ที่มันแพง
เฮ้ย
อันนี้บอทนี่บอท
ตอนนี้ก็ยังมีบอทเหรอ
ใช่
เสร็จละ
ไปหาพี่มันไปหาพี่ขับไปแล้ว ต่อมอต่อมอสวยสวยสวยซีเกนายสามกล่องมันสามกล่องมันสามกล่องสามกล่อง สามกล่อง ไหนสัตว์บักกี้เพื่อนมันไปใช่ไหม
ใช่จะเจ็บมากนะพวกตัวบักกี้ด้วย
เพื่อนมันขับไปไหน
ขับไปนี่
Watch out! Watch out!
ยัดปลาขึ้นเขานี่
Marked a location.
ตามหน่อย ไป
รถพวกพี่ติดอะมาชนหน่อย
Marked a location.
ชนไม่ได้พี่ ไม่ทันไม่ทัน วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน ซี เค ไน ไอ้นี่แหละไอสัตว์ปากดี
ใจเย็นเหลือของให้ด้วย
มาจากไหนวะ เห็นไหมเมื่อกี้แค่ขับรถ
เฮ้ย
อุ้ยเทล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้แค่สองคันนะ ข้างหน้ามีรถ
ไปไปไปพี่ไม้พี่ไม้ต้องเชื่อใจ ก็มาเด็กครับมาเด็กครับมาเด็กครับ มาเด็กครับ มาเด็กครับก็มาเด็กครับ
สวย สวยสวย
ก็
มันจะลากมันจะลาก น้ำเหรอเนี่ย คูณสี่พี่ไม้มีตะขบปะเนี่ยคูณ สี่ผมทิ้งไปแล้วอันหนึ่งเนี่ย
I got supplies.
เอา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 แล้วพี่พี่ไม้ไม่บอก
แต่สวยนะ skin เอ็ม สองสี่ ถือว่าถูกใจพี่เลย
ใช่ ถูกใจใส่งั้น งั้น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 แบ่งผมยิงไม่อยู่ในวงวะ เฮ้ยพี่ไม้
โอเคน็อกสองละ
กำลังไปช่วย
โอเค เหลือตรง smoke หน้าพี่
กำลังไป
smoke ขวานะความเฮ้ย ซ้ายมือยิงพี่ ตายตายที่นี้
แต่โลกิสนุกพี่ผมบอกเลยดูโลกิพี่ต้องดู
ครับ
เฮ้ยบอยขอบอดได้ไหม
อ่ะกำ
<laughs>
ความไวเป็นของปีศาจ <laughs> ตามไม่ทันนะดิ
ตึงเหรอไอ้สัตว์
โอ้สวย
ตึง
เอา
เออ
สวย ยึดที่มันไหมปะ เอาดีกว่าเข้าเลยละกัน ยึดที่ยึดที่ยึดที่
ไปกับพี่โรปลอดภัยเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยเราอยู่ในวงไอ้สัตว์เอ้ยไปทำไมล่ะครับ
เอากัน
เจาะนี่เดี๋ยวโห บังเกอร์ไว้เลยเนี่ย ไปทำไมไม่ต้องไปแล้ว
ไปต่อเป็นบังเกอร์กัน
ระวังข้างล่างด้วยนะ
แยกนะ เบอร์กัสไปไหนออกมา
ไง
พี่ไปเล่นหินหลังนะ
จริงๆ แต่มันอยู่ในวงมันอยู่ในวงนี่หว่าพี่
ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยกูดูอะไรผิดเนี่ยกูหลอนไปหมดแล้วโอ้
มันอยู่ในวง
โทษพี่โทษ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 
เออ <laughs>
มันอยู่ห้องน้ำแตกเหรอไปไหม
ใช่
ไปเลย ยัดเลยละ
ไปดีวะ
มันปลามกแล้วน่ะ
ออกมายิง สวย
อ่ะไอเวนนอนอยู่
ไปเลือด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 
ปั๊มยาปั๊มยา
คนมัน ให้ยูโรเต็มเลย
ตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยมุมสวย
สวยครับพี่มาลี
ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะพี่ข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างล่างยิงลงมาเมื่อกี้
เห็นคนวิ่งไหม
Watch out! Watch out!
ที่อื่นหรือเปล่า โอ้
อุ้ยเอ
ยหัวแตกหัวสั่น
ดับเบิลยูด้วยยัดเค
Marked a location.
ทางนู้น ฝากดูคนทางนี้นะ
Marked a location.
โฟกัสทางนั้นหน่อยให้ละกัน ให้หน่อยละกันมันต้องมาทางนั้นแหละไอตี้แม็กลาเรนอะ
ช็อกโกแลตเปียกแล้วกัน
<laughs> เหมือนกัน
ข้างล่างข้างล่างวิ่งเต็ม เลย
Watch out! Watch out!
ยิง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  ชุดเบฟ ตาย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 ได้หนึ่งตัวชุดเบฟตายละ ตีฝั่งนู้น ยิง
Watch out! Watch out!
เอ้า
โดนหนึ่งเม็ด
ขึ้นรถทำไม
สวย ผมทิ้งไปละ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอา เอ็ม เจ็ด
เอ้ย โห ฟอร์ดมันวิ่งหนีผมอะ เออ
ได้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 
พี่ ยิงพี่พี่ ไม่ทันแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาอีกมาอีกมาอีก
ตายตาย
สวยพี่ สวยสวยสวย
วู้วู้ สวย ห้าสี่
ตัวสองตัวสุดท้ายด้วย
Victory belongs to us.
แป๊บนึงพี่ไม้พี่ไม้ยังไม่ออกนะเดินเดินไปนะ
อ่าโอเค